ชาวลีนะครับไว้ใจพรรคประชาชนนะครับต่อจากพรรคก้าวไกลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ฝากด้วยนะจ๊ะไม่หน่อยนะ โอ้โลกเป็นไรครับ ไม่เป็นไรนะ สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ
สุขกันยังครับ
เราที่ตลาดแม่ตูนแห่งนี้ครับ ครับ
ขอดูหน่อยได้ไหมยาย
ถ่ายสาวคุณแม่
พี่ฝัน ผมยังไม่มีเลย
โอ้ชื่อ ตาเอง
ไหวไหมลูก
สามหก
มันก็อยู่ข้างนอก จะได้สะสม
พี่ฝัน
มาครับฝากด้วยนะครับ
แม่เป็นเจ้าของร้านข้างหลัง
ช่วยกันประชาสัมพันธ์หน่อยนะจ๊ะ
ไม่เดี๋ยวอุ้มแล้วบอก
นักตกลำพูน โอเคอร่อย
ร้านโตลำพูนนะคะ พี่ฝันพี่ฝัน
ฝากช่วยกันประชาสัมพันธ์ด้วยนะ
ตอนนี้ตลาดแม่ตื่นเนี่ยว่าว้าวุ่นมากทุกคน
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับ
มันมีภาพกันเลย
ได้ถ่ายคุยยัง
แป๊บนึงนี่มาจากบ้านห้องนะคะบ้านห้อง
1 กุมภากาเบอร์ 1
แดงมาเดี๋ยวไอ้กะเหรี่ยงก่อนไอ้กะเหรี่ยงจะได้ด้วย
พี่ ชเปอร์ใช่ไหม
เอาเราสามคนเอาสามคนทีมพูดภาษาปากกยอ
สวัสดีทุกคนนะคะ
นะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับเย็นนี้นะครับมีการปราศัยนะครับว่าที่ผู้สมัครสจนะครับสจเขต2นะครับสจตังนี้นะครับแล้วก็ปิดแล้วก็ว่าที่นายกอบจของเราคุณเฮงวีระเดชนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับที่
วันนี้คุณพิธามาเดินตลาดบ้านโฮ่งนะคะ
ตลาดวังดินนะครับตั้งแต่เวลา 5 โมงเป็นต้นไปนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่จะเดินทางนะครับ คือวางแผนการเดินทางโดยนะครับวางแผนการเดินทางเข้าอำเภอนี้นะครับเย็นนี้ครับปะกันแหมกำนะครับ5 โมงเย็นเป็นต้นไปที่ตลาดวังดินนะครับเวทีปราศัยนะครับมาฟังวิสัยทัศน์นะครับของว่าที่สจ
ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดลำพูนนะคะ สวัสดีผู้ ดูไลฟ์สดทุกคนนะคะ
วิสัยทัศน์ว่าที่นายกอบจนะครับและปิดท้ายด้วยผู้ช่วยหาเสียงของพรรคประชาชนนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เย็นนี้ครับไปให้กำลังใจว่าที่ผู้สมัครกันเยอะๆครับที่ตลาดสดวังดินนะครับเย็นนี้ปะกันแหมรอบหนึ่งนะครับสำหรับที่แม่ตื่นแห่งนี้นะครับคุณพิธาก็เดินทางมาหลายครั้งนะครับครั้งหนึ่งเพื่อนก็มา พูดเรื่อง
จ้าตามไปจ้าใช่จ้า
สรรพ พรบ นโยบายสรรพากรเปลี่ยนเป็นโฉนดที่วัดแม่ตื่นนะครับเพื่อนก็เคยเดินทางมาแล้วนะครับแต่ครั้งนี้ก็เดินทางมาในนามพรรคประชาชนเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับมาให้กำลังใจกันนะครับนอกจากนั้นแล้ววันนี้ยังมีสสเขต1นะครับสสเต๋อวิกสิทธิ์ปันส่วนปลูกเดินทางมาพร้อมกับเราอยู่ในตลาดนี้นะครับสสพรรคประชาชนนะครับซึ่ง วันนี้เราจะปะกันแห่งครั้งหนึ่งนะครับเวลาประมาณ
เป็นกำลังใจให้กับคุณพิธาและพรรคประชาชนด้วยนะคะทุกคนคะ
5 โมงนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ตลาดสด เทศบาลวังดินนะครับพร้อมรับฟังนะครับ
เดี๋ยว 5 โมงเย็นคุณพิธามีปราศรัย
ฟังวิสัยทัศน์นะครับฟังนโยบายของพรรคนะครับที่ตลาดวังดินเจอกันอีกที5
ที่ตลาดวังเดนนะคะตอน5 โมงนะคะทุกคน
โมงนะครับผม
ต้องการดูก่อนนะ ว่านายกอบจมีนโยบายอะไรบ้างนะ
แถมบูธแม่จะแปลสอยปะ
วีระเดชนะคนเข้ามา
ลงทุน100เลยเนี่ย
เบอร์หนึ่งทั้งสองเบอร์นะ ไม่ใช่เห็นนายกหรอกไม่ใช่ จอเนี่ย
โอเคฝากไว้เลยนะจ๊ะ ฝากไว้เลยนะ นโยบายไปก่อนนะจ๊ะ นโยบายเด็กเล็กก็มีนะ โอเค
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ได้หลายบ่ได้เยอะอยู่
อนุสาวรีย์สามครูบา เอาไหนขอเสียงคนลำพูนหน่อยแล้ว สุขสันต์วันเด็กทุกท่านนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีครับผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนครับพรรคการเมืองอันดับหนึ่งของประเทศไทยวันนี้ขออนุญาตมาตามหาชัยชนะให้กับผู้สมัครนายกอบจ.ลำพูนครับได้หมายเลขหนึ่งคูหาเปิดวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ครับ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเป็นต้นไปถ้าพี่น้องชาวแม่ตื่นสนใจในนโยบายของเรานะครับกาหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้นะครับแล้วยังไงอยากจะขอให้ทีมงานของพรรคประชาชนลงพื้นที่มาพบปะแล้วก็ช่วยกันนะครับขอคะแนนขอความไว้วางใจจากพี่น้องชาวลำพูนอีกทีวันนี้นะครับเดี๋ยวผมอยู่อีก 2-3 ที่ที่ลำพูนก่อนที่พรุ่งนี้จะไปเชียงใหม่นะครับ 6 โมงเย็นครับมีนัด เวทีปราศรัยอนุสาวรีย์สามครูบานะครับที่ลีใช่ไหมที่ลีครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับถ้าตลาดปิดมีเวลาก็ไปเจอกันที่ลีได้หรือถ้าใครไปไม่ได้ก็ติดตามดูที่ Facebook Live ได้นะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องครับเรามีนัดกันเข้าคูหากาหมายเลขหนึ่ง 1 กุมภากาหมายเลขหนึ่งส่งคุณวีระเดชเป็นนายกอบจ.คนต่อไปของพี่น้องชาวลำพูนขอบคุณมากๆเจ้า
ขอบคุณทุกท่านครับเดี๋ยวเจอกันที่ ลานสามคูบานะครับสวัสดีครับ
ไปไหนล่ะ
เบอร์หนึ่งวีระเดชเบอร์หนึ่งวีระเดชเป็นนายกอบจ
สวัสดี
ลำพูน
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ